ลงมาอย่างแรง โอ้โห ด้วยความแรง ต่อกันติดๆเลย เรือยางล่องมาตลอดเลยนะคะ ล่องแก่งเรือยางนี้อยู่ประมาณลำละ 1,200 บาทนะคะ นั่งได้8 ถึง 6 ท่านนะคะ ถ้าน้ำหนักเยอะๆหน่อยก็ 6 ท่าน ถ้าเกิดว่าน้ำหนักน้อยหน่อยก็อาจจะได้ถึง 10 ท่านนะคะ อุ้ยสุดยอดเลย น่าสนุกอะ น้ำถ้าจะเย็นมากๆเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดที่เด็กๆชอบมากเลยก็คือมีหิน มีโขดหินแล้วก็ให้นอนแช่น้ำแบบชิลๆแบบนี้ ตรงนี้ซุ้มเขาก็เตรียมไว้รองรับนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ มีหลายซุ้มเลยนะคะ แล้วก็มีร่มเงาจากต้นฉำฉาด้วยทุกคน อาหารที่นี่ก็มีหลากหลายนะคะ ส้มตำคอหมูย่าง อาหารตามสั่งยำประเภทยำมีหลายอย่างเลยค่ะ ตามเมนูที่จะให้ดูเมื่อกี้นะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคนดูบรรยากาศของจุดเล่นน้ำสวนคุณเล็กนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์คนหนาแน่นมากๆเลยค่ะ นักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาเนื่องจากอากาศมันร้อนเนาะเดี๋ยวเจ๊จะพาเดินไปดูเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศของวันนี้วันอาทิตย์ นี่ดูสิ ก็เป็นท่าเดียวกันของท่าน้ำขุนด่านนะคะ ซึ่งอยู่ติดกันกับลานกางเต็นท์เลยค่ะ บรรยากาศผู้คนเยอะมากๆเนี่ยค่ะ เยอะมาก เยอะมาก ก็คือเป็นจุดเล่นน้ำที่ทุกคนสนใจมากๆเลยนะคะ จุดนี้ก็จะมีลานหญ้าให้นั่งริมน้ำกันเลยทีเดียวค่ะ บางคนเพิ่งมาก็ยังหาที่นั่งไม่ได้นะคะ ล้นมาถึงด้านบนเลยค่ะ ส่วนลานจอดรถก็จะอยู่ด้านหลังนะคะเนี่ยค่ะลานจอดรถก็คือตอนนี้รถเต็มทุกพื้นที่เลยค่ะ ตอนจะมาถึงประมาณบ่ายสองเนาะบ่ายโมงครึ่ง ตอนนี้คนก็แน่นมากๆ นี่ ว้าว จุดเล่นน้ำสวนลุงเล็กเขาก็จะมีสไลเดอร์ด้วยนะคะให้เด็กๆพี่หน้าเป็นขวัญใจมหาชนเลยเดี๋ยวจะพาไปดู จุดสไลเดอร์ของที่นี่นะคะ ว่าจะน่าเล่นขนาดไหน นี่ ตรงนี้เด็กๆชอบเลยค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่เลย เขาก็จะมีจุดสไลเดอร์คอปเตอร์เล่นสักรอบไหมอ๋อ เตอร์ไม่เอาชูชีพมาลูก เหรอ เดี๋ยว จะพาไปดู ก็จุดเล่นน้ำถ้าไม่มีแคร่ก็สามารถเอาเสื่อมาปูได้เลยนะคะเนี่ยปูแบบนี้ได้เลยค่ะ อุ้ยนักท่องเที่ยวเยอะมาก เนี่ยค่ะ เรามาดูเด็กๆสไลเดอร์กันค่ะ นี่ เนี่ยค่ะจุดเล่นน้ำของเด็กๆนะคะ อ้าวเด็กๆ เตรียมจะสไลเดอร์นะคะต่อแถวกันใหญ่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลงมาแล้วหนึ่งคนตัวเล็กๆก็เล่นได้นะคะเนี่ย อู้ย เขามีเรือยางล่องมาตลอดเลยนะคะล่องแก่งเรือยางนี้อยู่ประมาณลำละ 1,200 บาทนะคะนั่งได้8 ถึง 6 ท่านนะคะถ้าน้ำหนักเยอะๆหน่อยก็6ท่านถ้าเกิดว่าน้ำหนักน้อยหน่อยก็อาจจะได้ถึง10ท่านนะคะ บรรยากาศคึกคื้นมากๆเลยค่ะ ดูสิ สุดยอดทุกคน โอ้โห ลงมาอย่างแรง เอาไหมครับ โอ้โหด้วยความแรงของสไลเดอร์ ต่อกันติดๆเลยต่อกันติดๆเลยค่ะ โอ้ย แรงมาก โหคนนี้2รอบติดเลยแป๊บเดียว ส่วนที่เรามองเห็นไกลๆฝั่งนู้นนะคะก็คือแก่งสามชั้นนะคะตรงนั้นก็สามารถลงเล่นน้ำได้เช่นกันค่ะเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนนิยมมาเล่นมากๆก็คือแก่งสามชั้นแล้วก็สวนคุณเล็กเนี่ยค่ะ ท่าท้ายเขื่อนนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศอุ้ยสุดยอดเลยน่าสนุกอะ น้ำท่าจะเย็นมากๆเนี่ยค่ะ เด็กๆตัวเล็กตัวน้อยเล่นได้หมดเลยเนี่ย กำลังลงเลยค่ะเพิ่งมาถึง นี่เดี๋ยวเรามาดูเด็กๆสไลเดอร์ต่อนะคะ นู่นเด็กๆก็สไลเดอร์ไปส่วนคนโตก็นั่งเรือมาค่ะชิลค่ะ คล้ายๆกับสงกรานต์ย่อยๆเลยนะคะทุกคน ถือว่าเยอะมากเจ๊เพิ่งเคยมาเจอแบบคนเยอะขนาดนี้นะคะมานครนายกแก่งสามชั้นหลายรอบแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้เนาะเนื่องจากอากาศมันร้อนด้วยค่ะทุกคน ก็เลยคนเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเจ๊จะไปเช่าห่วงยางคอปเตอร์อยากได้ห่วงยางนะคะส่วนเรากางเต็นท์อยู่ทางนู้นค่ะ นู่น ดอกไม้สีม่วงๆตรงนู้นค่ะเรากางเต็นท์อยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะพาคอปเตอร์ไปเช่าห่วงยางก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะให้คอปเตอร์ล่องจากตรงนี้ไปหาที่ลานกางเต็นท์เลยค่ะ โอ้ยลงมากี่คนอ่ะ อย่าดูช็อตนี้อีกสักช็อตนึงเด็กๆกำลังขึ้นไปกันเต็มเลยค่ะ อ้าวลงมาแล้วหนึ่ง โอ้โหลงมาเป็นพรวนเลยทุกคน ไปค่ะคอปเตอร์อดใจไม่ไหวแล้วค่ะไปเช่าห่วงยางแป๊บนะคะ ค่ะสำหรับจุดเล่นน้ำสวนคุณเล็กนะคะก็ให้มาดูดบุหรี่ด้านบนนะคะไม่ให้ดูดบุหรี่ริมน้ำนะคะตรงนี้ก็จะเป็นจุดให้ดูดบุหรี่นะคะแล้วก็ห้องน้ำก็จะอยู่ด้านบนค่ะ เนี่ยค่ะห้องน้ำมีตรงนี้นะคะ ร้านสวัสดิการถัดมาก็จะเป็นตรงนี้ เป็นจำหน่าย อาหารเนาะ แล้วก็มีเสื่อให้เช่ามีน้ำแข็งจำหน่ายมีห่วงยางให้เช่าด้วยเดี๋ยวคอปเตอร์จะมาเช่าห่วงยางตรงนี้ค่ะ อันนั้นเขาทำอะไรกันเอ่ย โหคอปเตอร์แถวเช่าห่วงยางเหรอเนี่ย คนเยอะมาก สำหรับสวนอาหารของ สวนคุณเล็กนะคะเขาก็จะมีบินแบบนี้ค่ะให้เราติ๊กสั่งอาหารเนาะแล้วก็รอคิวนะคะ
อันนี้เราสั่งอาหารตรงนี้ใช่ไหม
ไปค่ะ ค่ะ
สั่งอาหารตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะติ๊กติ๊กแล้วก็รอยื่นต่อแถวค่ะ
อ๋อแล้วเขาจะมาตรงนี้ใช่ปะ
ใช่แล้วก็รออาหาร ค่ะ อาหารที่นี่ก็มีหลากหลายนะคะส้มตำคอหมูย่างอาหารตามสั่งยำประเภทยำมีหลายอย่างเลยค่ะ ตามเมนูที่จะให้ดูเมื่อกี้นะคะไปเดี๋ยวเราจะไปเช่าห่วงยางกันค่ะ จุดนี้เป็นจุดเช่าห่วงยางนะคะแล้วก็เช่าชูชีพสำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมมานะพร้อมทั้งเสื่อแล้วก็เตาด้วยค่ะ ห่วงยางก็ให้นำเงินมา250นะคะมีค่าเช่า50บาทค่าประกัน200ค่ะ ชูชีพก็เช่นเดียวกันนะคะส่วนเสื่อประกัน200บาทค่าเช่า100บาทนะคะ ถ้าเป็นเตาถ่านพร้อมที่คีบบวกตะแกรงก็นำเงินมา150บาทค่าเช่า50บาทถ้าใครเอามาคืนก็จะได้เงินค่าประกันคืนนะคะ เนี่ยค่ะจุดนี้ค่ะ โอ้ยคนเยอะมากๆทุกคนดูสิรอเช่าห่วงยาง รอเช่าชูชีพ วันนี้หลั่งไหลมากันเต็มเลยนะคะ สวนคุณเล็กแตกเลยค่ะวันนี้ สำหรับที่เล่นน้ำท่าน้ำขุนด่านนะคะ เนี่ยค่ะน้ำผ่านข้างหน้าเลยซุ้มที่เจี๊ยบนั่งอยู่นี่เขาคิดแค่200บาทนะคะสามารถเตรียมอาหารมาทานเองหรือว่าจะสั่งอาหารจากทาง ท่าน้ำขุนด่านก็ได้นะคะเขามีอาหารจำหน่ายเนาะโซนนู้นที่จะพาไปดู แล้วก็ถ้าเกิดเป็นแคร่ไม้ไผ่ที่เขาเตรียมไว้แบบนี้ค่ะ100บาทเท่านั้นนะคะ นี่นั่งแบบชิลๆริมน้ำเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆแค่อย่างนี้100บาทนะคะแค่ไม้ไผ่ สามารถนั่งทานอาหารได้เลยค่ะแบบชิลๆนะคะ ริมน้ำกันเลยทีเดียวค่ะส่วนปูเสื่อนะคะใครที่ปูเสื่อก็คิด100บาทเช่นกันต่อพื้นที่นะคะใครไม่ได้เอาเสื่อมาก็สามารถไปเช่าได้ที่ จุดเช่าห่วงยางจุดเช่าเสื่อนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะเป็นจุดที่เด็กๆชอบมากเลยก็คือมีหิน มีโขดหินแล้วก็ให้นอนแช่น้ำแบบชิลๆแบบนี้แล้วก็จะมีเรือยางล่องมานะคะผ่านน่านน้ำตรงนี้นะคะช่วงวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีน้ำเยอะหน่อยนะคะส่วนวันธรรมดาน้ำก็จะน้อยเนื่องจากเขื่อนปล่อยน้ำเฉพาะวันหยุดนะคะตะเลิกหรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ไปเราเดินไปเรื่อยๆที่นี่ น่านน้ำยาวมากๆทุกคน นี่จุดนี้ก็สวย จุดนี้สวยมาก ตรงนี้จะเป็นตรงกลางๆช่วงกลางของที่นี่เลยนะคะ แล้วถัดไปก็จะเป็นซุ้มไม้ไผ่เป็นซุ้มไม้ ท่าน้ำขุนด่านสวนคุณเล็กนะคะ ที่เล่นน้ำแบบยาวๆแบบจุกๆเลยค่ะ สามารถล่องแพห่วงยางได้แบบชิลเด็กชอบมากค่ะ นี่ตรงนี้ซุ้มเขาก็เตรียมไว้รองรับนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ มีหลายซุ้มเลยนะคะ แล้วก็มีร่มเงาจากต้นฉำฉาด้วยทุกคน นี่ยาวไปจนถึงจุดที่เรากางเต็นท์เลยนะคะทุกคน ใครที่อยากล่องแพนะคะ ก็สามารถติดต่อที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ยาวมากๆ ซุ้มเยอะมากทุกคน จากดูที่สายตาเจี๊ยบแล้วนะคะ ประมาณ 40 กว่าซุ้มนะคะ ที่รองรับนักท่องเที่ยว เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ จุดนี้คือจุดร้านอาหารจุดเช่าห่วงยางที่จะพาไปดูเมื่อวาน ค่ะเดินข้ามมาพอเจอร้านค้าเสร็จนะคะ ฝั่งร้านค้าก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแค่ไม้ไผ่ แล้วก็มีโต๊ะปูนเนาะ เอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวประมาณนี้เลยค่ะ จนถึงสไลเดอร์เลยนะคะ ยาวไปจนถึงสไลเดอร์เลยก็คือ จุดสิ้นสุดจุดเล่นน้ำนะคะ ต่อไปจากตรงนู้นก็เป็นสวนคุณเล็กเช่นกัน แต่เป็นบริเวณของลานกางเต็นท์นะคะ ใครที่จะกางเต็นท์ก็ถัดไปสามารถกางเต็นท์ได้เลยเนาะ ส่วนคนที่เล่นน้ำเนาะเขาไม่อนุญาตให้เข้าไปนั่ง ลานกางเต็นท์นะคะ ทุกคนเขาให้อยู่เฉพาะบริเวณโซนที่เล่นน้ำไปเช้าเย็นกลับเท่านั้นนะคะ สำหรับจุดห้องน้ำที่คนมาเล่นน้ำนะคะ จุดเปลี่ยนเสื้อผ้าจุดอาบน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ยาวเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นของผู้หญิงเนาะ นะคะ หลายห้องเลยค่ะ ไปค่ะ ใครที่มาเล่นน้ำแล้วอยากจะเล่นกิจกรรมเพิ่มนะคะ adventure ก็มีล่องแก่งขับ ATV เพนบอลโกคาร์ทอะไรเงี้ยสามารถติดต่อได้เลยนะคะจากบัตรล่องแก่งตรงนี้ก็จะมีบริการสามารถโทรตามเบอร์โทรแล้วเรารออยู่ที่นี่นะคะเดี๋ยวทางล่องแก่งเขาก็จะขับรถมารับเราที่นี่ค่ะแล้วก็จะ ล่องแก่งผ่านหน้าน้ำเรานี่ไปค่ะแล้วก็ยังมีจุดขึ้นนะคะ ที่นี่ก็มีห้องพักด้วยก็ติดต่อห้องพักได้เลยนะคะ ค่ะเจ๊ก็จบคลิปไว้แค่นี้นะคะหากชอบคลิปของเราก็อย่าลืมติดตามช่อง Luckjeab pha theiyw ไว้ด้วยนะคะ ไปทุกที่ที่มีทางค่ะเจอกัน EP หน้านะคะไปกางเต็นท์กันค่ะ